สวัสดีค่ะ โค้ชกุ๊กไก่เจ้าของเพจ Believe หรือบ้าน Believe นั่นเองนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าปี่เซียะนิลดำเป็นรุ่นแรกของทางเพจเลยนะคะทำไมถึงปังที่สุดในตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ลูกค้ารับกันไปเป็นแสนๆเส้นแล้วนะคะ แล้วยอดขายไม่มีตกเลย คือจะบอกแบบนี้ว่านิลดำเนี่ยเป็นรุ่นที่ปังที่สุดเพราะว่านิลดำเนี่ยสามารถขอพรได้ครบทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขายก็ได้ ด้านของโชคลาภก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนขอในเรื่องของหวยอะไรอย่างนี้ คือได้หมดเลย บางคนจะติดต่อเจรจาพูดคุยกับลูกค้าก็สามารถขอพี่นิลดำได้เหมือนกัน คือที่บอกว่าปังที่สุดเพราะว่าขอได้ไวด้วย แล้วก็ครบทุกด้านนั่นเองค่ะ เลยเป็นที่หนึ่งของเพจเลยค่ะพี่นิลดำ เรายืนหนึ่งในเรื่องของการบูชา เราเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าทุกๆด้าน เกี่ยวกับวิธีการบูชาวัตถุมงคล แล้วก็บอกถึงสูตรลับความปังต่างๆนะคะ แล้วก็ยืนหนึ่งอีกเหมือนกันในเรื่องของการสอนเคล็ดลับวิธีอธิษฐานจิตนะคะ ถามว่าลูกค้าทำไมถึงปังเร็ว เพราะว่าทุกๆด้านเนี่ยเพจเรานะคะบ้าน Believe หรือว่าโค้ชกุ๊กไก่เองเนี่ยจะสอนทุกๆอย่างให้ลูกค้า เพื่อเอาสูตรลับเนี้ยค่ะไปใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าจะรับวัตถุมงคลอย่างเดียว และจะปังเลย แต่ทุกคนจะได้มี mindset มีวิธีคิดแบบใหม่ๆ แบบคนปังๆนะคะ ลูกค้าหลายคนที่รับไปแล้ว ก็มีวิธีคิดที่ใหม่ขึ้น มีความสุขมากขึ้น รับของมงคลไปที่ปลุกเสกจริง แล้วก็รู้สึกว่ามันดีกับชีวิต เหตุผลที่ปังไวเพราะว่ากุ๊กไก่ยืนหนึ่งในเรื่องของปรึกษาแนะนำเคล็ดลับและสอนทุกด้านครบหมดเลยค่ะ เคล็ดลับการบูชานิลดำนี่คือบอกเลยว่าง่ายแสนง่ายมากทุกคน นิลดำเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นกำไลข้อมือใช่ไหมคะ เราสามารถใส่ติดตัวได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ใส่ติดตัวได้ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการบูชาก็คือจะมีคาถาให้ลูกค้าสวดนะคะ สามารถสวดได้ทุกวัน อุอากาสะปี่เซียอนุภาโวเมตาจิตประสิทธิเมนะคะ สามารถสวดบทสวดนี้ได้ทุกวันเลย ถวายน้ำหนึ่งแก้ว อันนี้คือสำคัญมากๆ ปี่เซียะจะชอบน้ำมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือกำไลข้อมือ มีพานหนึ่งพานนะ ปี่เซียะจะชอบน้ำแล้วก็ถวายน้ำถวายเงินได้เหมือนเดิม ถวายเงินก็นำเงินมาบูชาวางไว้ที่พานนะคะ สูตรลับอีกหนึ่งอย่างที่กุ๊กไก่ทำก็คือ พูดคุยหรือว่าลูบตัวปี่เซียะเข้าหาตัวเองนะคะ อันนี้คือสูตรลับความปังก็คือพูดคุยกับเขาบ่อยๆ เราต้องการขอด้านไหนอย่างเช่น วันนี้ขอให้แม่ขายของดีๆนะลูกขอให้ได้ยอด ขอให้ได้กำไรตามเป้า แล้วก็ลูบเข้าหาตัว นี่คือสูตรลับที่บอกลูกศิษย์ลูกค้าทุกคนทำกัน แล้วก็เงินที่วางบนพานนั้นก็สามารถนำไปทำบุญ วิธีการบูชาจะมีแบบนี้ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเชื่อและศรัทธานะคะ เห็นผลอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ ปี่เซียะนิลดำนะคะ สามารถใส่ได้ทุกอาชีพ ทุกวันเกิดทุกราศี ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ จริงๆต้องบอกเลยว่าครอบคลุมแล้วก็ครบมากๆนะคะ สามารถใส่ได้ทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวใครที่เห็นคลิปนี้นะคะกุ๊กไก่จะแนะนำราคาโปรไว้ให้นะคะ เส้นนี้นะคะเราจะมีตามไซส์ข้อมือลูกค้า เพจกุ๊กไก่เนี่ยจะวัดตามข้อมือลูกค้าทุกคนใส่ได้พอดีแน่นอน ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ อ้วนหรือผอมพี่สามารถใส่ได้หมดเลย จะเป็นผู้หญิงผู้ชายสามารถใส่ได้หมดเลยรุ่นนี้นะคะ ส่วนราคาโปรนะคะ โปรนิลดำแค่ 269 บาทเท่านั้น มีโปรปลายทางด้วยค่ะ ใครที่ฟังคลิปมาตั้งแต่ต้นแล้วก็อยากจะรับบูชานิลดำไปช่วยเกื้อหนุนหนุนดวงนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ inbox page นะคะ หรือว่าที่ LINE แอดได้เลยนะคะ รับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือส่งปลายทางให้ฟรีด้วยค่ะ แค่ 269 บาทเท่านั้นค่ะ